ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ทางเพจ Facebook ดาว8แฉกได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่โดยมีข้อความดังนี้ครับ จึงขอคาดการณ์ว่าหนังเรื่องนี้บุคคลที่กระทำสุดท้ายต้องชดใช้กรรมในเรือนจำหลายปีเพราะการกระทำอาจเข้าข่ายความผิดที่อัตราโทษสูง มาตรา 306 ผู้ใดทอดทิ้งเด็กอายุไม่ถึง 9 ปีไว้ณที่ใดเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมาตรา 308 ถ้าการกระทำความผิดมาตรา 306 หรือ 307 เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตายหรือรับอันตรายสาหัส ผู้กระทำผิดต้องระวางโทษดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา 290 มาตรา 297 หรือมาตรา 298 นั้น ฉะนั้นหากผิดมาตรา 306 ซึ่งน้องชมพู่เสียชีวิตบุคคลที่กระทำผิดต้องระวางโทษตามมาตรา 290 คือผู้ใดมิได้มีเจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปียังไม่หมดแค่นี้บุคคลที่กระทำความผิดในมาตรา 317 ผู้ใดโดยปราศจากเหตุอันสมควรพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปีและปรับตั้งแต่ 6,000 ถึง 30,000 บาทและยังผิดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 150 ทวิผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปเว้นแต่จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชนหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่นต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ปีหรือปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งหรือเป็นการกระทำโดยทุจริตหรือเพื่ออำพรางคดีผู้กระทำต้องระวางโทษเป็น2เท่าของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นทั้งหมดนี้เป็นการคาดการณ์เท่านั้นอีกทั้งยังคาดการณ์ว่าคดีน้องชมพู่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่ต่ำกว่า2คนเพียงแต่ต่างกรรมต่างวาระ คงต้องรอว่า คาดการผิดจากนี้หรือไม่ ถึงอย่างไรใครทำน้องชมพู่หนีกรรมไม่พ้น ซึ่งละครแห่งกกอกปิดกล้องแล้ว #ดาว8แฉก #คนส่องกรรม ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ทางเพจ Facebook ดาว8แฉกได้โพสต์ความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ดังนี้ครับ #สุดท้ายหนีไม่พ้นกรรมทำกับเด็กบริสุทธิ์ วันนี้น้องชมพู่หรือเด็กหญิงอรวรรณ วงศ์ศรีชา อายุ 3 ปี จากไปครบ 1 ปี 22 วัน ซึ่งพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครั้งล่าสุดว่า คดีนี้มีคำตอบแน่ไม่เกินเดือนมิถุนายน ผู้ติดตามข่าวคดีปริศนาการเสียชีวิตของน้องชมพู่คงอยากรู้ว่าใครคือผู้ที่กระทำกับเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ชาวบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารซึ่งที่ผ่านมามีความเห็นกันมากมายขณะเดียวกันท่ามกลางความเห็นต่าง แต่ความจริงก็คือความจริงข้อเท็จจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ชุดสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนำหลักนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็น มาตรฐานสากลเป็นที่ยอมรับ รวมถึงทุกทฤษฎีเข้ามาคลี่คลายคดี ให้แน่นหนาไม่ให้ดิ้นหลุด ในอนาคตอีกไม่กี่วันข้างหน้าภายในเดือนมิถุนายนวันใดวันหนึ่งโดยความคิดเห็นส่วนตัวเชื่อว่าบุคคลที่กระทำผิดทางตรงหนีไม่พ้นกรรมที่ก่อไว้ เหมือนคำพูดที่ผู้บัญชาการตำรวจ แห่งชาติเคยเผยเคยกล่าวเปรียบเปยไว้เมื่อ 2 ตุลาคม 63 ทำนองว่า ดูหนังต้องดูยาวๆไม่ใช่ครึ่งๆกลางๆจะดูไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นหากเปรียบคดีน้องชมพู่เหมือนหนังเรื่องหนึ่งซึ่งกำลังอวสานจึงขอคาดการณ์ว่าหนังเรื่องนี้บุคคลที่กระทำ สุดท้ายต้องชดใช้กรรมในเรือนจำหลายปีเพราะการกระทำอาจเข้าข่ายความผิดที่มีอัตราโทษสูงความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ฟังจากปากแม่น้องชมพู่พูดแล้วหลังตำรวจรู้ตัวคนร้าย คลิปนาทีแม่น้องชมพู่เผยความรู้สึกหลักฐานขน3เส้นไขปริศนาตำรวจรู้แล้วใครเป็นคนร้าย หลังเฝ้ารอมาตลอดกว่า1ปีพร้อมกับความหวังให้จับได้โดยเร็ว จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3ขวบชาวบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารที่หายตัวจากบ้านและพบร่างเสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้านพักประมาณ2กิโลเมตร เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 63 และยังคงอยู่ระหว่างการสืบคดีนั้น ขณะที่ล่าสุดชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่หลังพบหลักฐานที่จุดพบศพ กางเกงรองเท้าเส้นขน3เส้นที่ตรวจ DNA จนสามารถระบุได้แล้วว่าเป็นของใครรวมถึงเส้นผมน้องชมพู่ที่ถูกหั่น30เส้นและคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมด8รายที่ได้เข้าเครื่องจับเท็จคือแม่พ่อน้องชมพู่ ลุงพลป้าแตนพระครูบารัตน์พระอาจารย์บุญมาเจ๊บุญมาและพ่อแบมตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าเมื่อ30พฤษภาคมนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นและยินดีที่ทราบข่าวว่าตำรวจจะเตรียมสรุปสำนวนคดีเนื่องจากเป็นสิ่งที่ครอบครัวเฝ้ารอมาตลอด1ปี โดยจากนี้หวังว่าตำรวจจะจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้โดยเร็ววันนี้ ส่วนหลักฐานที่เป็นเส้นขน3เส้นตนเองคาดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญที่นำไปประกอบกับหลักฐานสำคัญอื่นๆที่จะนำไปสู่การจับกุมตัวคนร้าย ส่วนบรรยากาศที่หน้าบ้านนายชัยพลวิภามีเฉพาะเหล่ายูทูบเบอร์อยู่หน้าบ้านเพราะเจ้าของบ้านคือนายชัยพลกับนางสมพรพร้อมกับลูกชาย2คนได้เก็บของออกจากบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเพื่อจะเดินทางไปที่ บ้านของพ่อนายชัยพลที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ตำรวจยืนยันรู้ผลคดีน้องชมพู่ไม่เกิน15มิถุนายนนี้ชี้หลักฐานเด็ดคือ DNA ของคนร้าย โฆษกตำรวจยืนยันรู้ผลคดีน้องชมพู่ไม่เกิน15มิถุนายน หลังตำรวจมีพยานหลักฐาน DNA ของผู้ก่อเหตุแล้วขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาทำงานที่สำนักงานตามปกติไม่มีชุดสืบสวนติดตามคดีน้องชมพู่ติดตามมาแต่อย่างใด เมื่อ 1 มิถุนายน 64 ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกตำรวจกล่าวถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่าไม่เกินวันที่ 15 มิถุนายนนี้จะมีความชัดเจนเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุอย่างแน่นอนเนื่องจากชุดสืบสวนมีพยานหลักฐานสำคัญโดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อาทิ DNA ของคนร้าย ซึ่งสอดคล้องกับที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยกับสื่อมวลชนก่อนหน้านี้ว่าจะสามารถออกหมายจับเอาผิดคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุคดีน้องชมพู่ภายในเดือนมิถุนายนนี้ แต่ยังไม่มีการเปิดเผยความคืบหน้าของคดีโดยขอเวลาตำรวจทำงานอีกสักระยะ แม้ที่ผ่านมามีรายงานข่าวว่าชุดสืบสวนได้สรุปสำนวนโดยมีหลักฐานสำคัญเป็นหลักฐานที่พบใกล้จุดพบศพ โดยหนึ่งในนั้นคือกางเกง รองเท้า เส้นขน3เส้นที่ตรวจ DNA จนสามารถระบุได้แล้วว่าเป็นของใครกับเส้นผมน้องชมพู่ที่ถูกหั่น30เส้นรวมทั้งคำให้การของพยานแวดล้อมทั้ง8รายที่เข้าเครื่องจับเท็จซึ่งหลังจากนี้คงต้องดูท่าทีของตำรวจว่าจะมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนภายในสัปดาห์นี้ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าแม้จะเข้าสู่เดือนมิถุนายน 64 ตามที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขออกมาระบุจะสามารถออกหมายจับเอาผิดคนร้ายโดยวันนี้ 1 มิถุนายนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาสำนักงานตามปกติโดยยังไม่มีชุดสืบสวนติดตามคดีน้องชมพู่เดินทางมาแต่อย่างใด